คงต้องต้องถามดรอย่างนี้ก่อนเลยค่ะ ว่าพอมีการเปิดประเทศออกมาแบบนี้มีนโยบายมีมติกันออกมาอย่างแรกเลยนะผู้ประกอบการการร้านค้าอะไรต่างๆเนี่ยมองว่าเห็นด้วยไหมกับการเปิดประเทศที่มันเกิดขึ้นค่ะ
อืมถ้าก็ต้องถ้าถ้าคนทำมาหากินเนี่ยใช่ไหมมันก็ต้องเห็นด้วยแหละ
ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าคนที่เขา ไม่ต้องทำมาหากินนะครับ อยู่บ้านเขาก็ยังดำรงชีวิตได้นะ
อืม
อ่า อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะไม่เห็นด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าการเปิดประเทศครั้งนี้เนี่ยมันมันมีสองด้านสองมุมใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
เปิดก็เสี่ยง นะไอ้ปิดก็เสี่ยงเปิดก็เสี่ยงจากที่
ค่ะ
ถึงแม้ว่าไอ้โควิดของเราจำนวนผู้ป่วยแต่ละวันมันจะลดลงไม่ถึงหมื่นเนี่ย
ค่ะ
สักสองสัปดาห์แล้วเนี่ยใช่ไหมแต่จำนวนคนที่ติดเชื้อเนี่ยก็ยังผมเห็นก็ยัง แปดพัน บ้าง เจ็ดพันแปดร้อย บ้างอะไรพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมเราดูว่าตัวเลขน้อยนะแต่ว่าเดือนหนึ่งก็สองแสนกว่าคนนะ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมอันนี้มันก็คนที่เขาไม่เห็นด้วยก็มีแต่ผมคิดว่าโดยภาพใหญ่เนี่ยคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยรวมทั้งผมด้วยนะผมเห็นด้วยว่า
ค่ะ
มันมันอยู่อย่างเดิมไม่ได้
ค่ะ
ใช้ศัพท์นี้ดีกว่านะถึงมันจะเสี่ยงมันก็ต้องเปิดอะเพราะว่าถ้าไม่ไม่เปิดเนี่ยมันก็เสี่ยงเศรษฐกิจมันจะมัน
ครับ
มันจะพังนะพังแล้วมันจะกู้ยาก